ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระไตรปิฎกออนไลน์ เล่มที่ 32-3 หน้า 170 ถึง 173 พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย อประทาน 5 อุปาลิวรรค หมวดว่าด้วยพระอุบาลี ลำดับที่ 2 โสณโกฬิวิสเถราปทาน พระอรหันต์ลำดับที่ 43 ในพระไตรปิฎก พระโสณโกฬิวิสเถระ ประกาศประวัติในอดีตชาติของตนกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้ให้ก่อสร้างจงกรมฉาบทาด้วยปูนขาว ถวายพระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระมุนี พระนามว่าอโนมัททัสสี ผู้เจริญที่สุดในโลก ผู้คงที่ ข้าพเจ้าใช้ดอกไม้สีต่างๆ ลาดที่จงกรม และทำให้เป็นเพดานไว้ในอากาศ แล้วกราบทูลพระพุทธเจ้าผู้สูงสุดให้ทรงใช้สอย ข้าพเจ้าประคองอัญชลีถวายอภิวาทพระองค์ มอบถวายศาลายาวแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคผู้ศาสดา ผู้ยอดเยี่ยมในโลก ผู้มีจักษุ ทรงทราบดำริของข้าพเจ้า แล้วทรงรับไว้ด้วยความอนุเคราะห์ พระพุทธเจ้าประทับนั่งในท่ามกลางหมู่ภิกษุ แล้วได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า เราจะพยากรณ์ผู้ที่มีจิตเบิกบาน ซึ่งได้ถวายศาลายาวแก่เรา ท่านทั้งหลายจงฟังเราเถิด รถเทียมด้วยม้า 1,000 ตัวจะปรากฏสำหรับผู้นี้เพียบพร้อมด้วยบุญกรรม ในเวลาใกล้จะตาย ผู้นี้จะไปยังเทวโลกโดยยานนั้น รื่นรมย์ในเทวโลกถึง 30,000 กัป จะเป็นเทวราชตลอด 25 กัป เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ 77 ชาติ มีพระนามว่ายโสธระ ในทุกภพของจักรพรรดิ ในกัปที่นับมิได้นับจากกัปนี้ไป เขาจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินในแว่นแคว้น มีฤทธิ์มาก มีพระนามว่าโอกากราช นางกษัตริย์สูงชาติกว่าหญิงทั้งหมด 16,000 คน จะประสูติพระราชบุตรและพระราชธิดาเก้าพระองค์ แล้วนางกษัตริย์ก็จะสวรรคต พระเจ้าโอกากราชจะทรงอภิเษกนางกัญญาผู้เป็นที่รักแรกรุ่นดรุณีเป็นมเหสี นางจะทำให้พระเจ้าโอกากราชทรงพอพระทัยแล้วได้พร นางขอพรจะให้เนรเทศราชบุตรและราชธิดาทั้งหมด ไปยังภูเขาสูงสุด พระราชบุตรทั้งหมดจะสมสู่กับพระขนิษฐาภคินี พระเชษฐกัลยาพระองค์หนึ่งจะถูกพยาธิกลุ่มรุม กษัตริย์ทั้งหลายจัดซ่อนไว้ด้วยความคิดว่า ชาติตระกูลของพวกเราอย่าแตกสลายเลย โอรสของกษัตริย์เหล่านั้นจะมีพระนามว่าโกริยะโดยพระชาติ ผู้นี้จุติจากกายนั้นแล้วจะไปเกิดยังเทวโลก แม้ในเทวโลกนั้นจะได้วิมานอย่างประเสริฐน่ารื่นรมย์ เขาถูกกุศลมูลตักเตือนแล้ว จะจุติจากเทวโลกมาเป็นมนุษย์ ชื่อว่าโสนะ บำเพ็ญเพียรเด็ดเดี่ยว กำหนดรู้อาสวะทั้งปวง เป็นผู้ไม่มีอาสวะแล้วนิพพาน พระผู้มีพระภาคพระนามว่าโคดมศากยะ ทรงแต่งตั้งเขาไว้ในตำแหน่งอันเลิศ คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล 27 พระโสณโกฬิวิสเอตทัคคะ ผู้ปรารถนาความเพียร เกิดในตระกูลเศรษฐีเมืองจำปา แคว้นอังคะ มีขนสีเขียวเหมือนแก้วมณีงอกออกมาจากฝ่าเท้าทั้งสองข้าง เมื่อบวชได้ทำความเพียรโดยการเดินจงกรมที่ป่าสีตวันเมืองราชคฤห์ ทำให้เลือดไหลออกจากฝ่าเท้า จึงใช้วิธีการใหม่โดยการคลานด้วยเข่าและฝ่ามือทั้งสอง ทำให้เข่าและฝ่ามือทั้งสองแตกอีก ยังไม่บรรลุมรรคผลจึงเกิดความท้อแท้อยากลาสิกขาเป็นฆราวาส พระพุทธเจ้าทรงทราบจึงสอนให้บำเพ็ญเพียรแต่พอปานกลาง ไม่ตึงและหย่อนไป โดยยกตัวอย่างการเล่นพิณสามสายที่พระโสณโกฬิวิสาเคยเล่นในสมัยที่เป็นฆราวาส พิณที่สายตึงเกินไป ดีดแล้วสายก็จะขาด พิณที่สายหย่อนเกินไป ดีดแล้วเสียงก็ไม่ไพเราะ ต้องตึงพอดีจึงจะไม่ขาดและมีเสียงไพเราะ และท่านได้ปรับอินทรีย์ให้เสมอกัน จนได้บรรลุพระอริหันตผล สวัสดีค่ะ